โย่สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วหลังจากที่หายไปหลายวัน <coughs> วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ ก็ ที่เรากำลังแคะอยู่นี้ก็คือเฮียที่มาจากอำเภอฝางเชียงใหม่นะครับ อำเภอฝางนี่ติด เข้ามาที่อำเภอเมืองเชียงรายจะใกล้กว่าที่จะเข้าไปที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ เข้ามาก็จะผ่านเข้ามาทางแม่จันเนี่ยแหละครับ ลงจากธงแม่อายแม่จัน แล้วก็เข้าเชียงราย เดี๋ยวพอเฮียแกทำเสร็จเฮียแกก็จะไปสกายวอล์ก เชียงรายเราก็มีสกายวอล์กที่เชียงแสน ซึ่ง หลายๆคนก็ชวนผมไปเที่ยว รวมทั้งคณะกลุ่มช่างภาพ คือช่างภาพเนี่ยเราจะได้สามารถไปบันทึกภาพได้ก่อนที่จะมีการเปิดอีกนะครับ เพื่อโปรโมท เชียงแสนนี่แบบเป็นชมช่างภาพไงเขาให้โปรโมทพวกผู้สื่อข่าวพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็มาชวนผมด้วย ผมก็ตอบปฏิเสธไป เพราะว่า ไม่ใช่เรื่องไกลนะครับ มันเป็นความสูง พอมันเป็นความสูงเนี่ยผมกลัวความสูง ผมก็เลยไม่เอาด้วย เพราะมันสูงเนี่ยแหละถึงไม่เอา <laughs> ก็นานๆนี้เฮียจากเมืองฝางก็จะมาที ตอนนี้เรานี่ แค่บริเวณนี้เนี่ยก็คือถูเล่นๆนะครับ บริเวณด้านนอกกับตรงกลางเนี่ยถูเล่นๆอย่างเดียวเลยเกาเล่นๆ แต่ว่าเขาจะมีขี้หูอยู่ด้านในนะครับ ขี้หูจะเป็นแผ่นเล็กๆ เดี๋ยวเราเกาตรงนี้ก่อน พอได้สักพักหนึ่งตอนนี้เราจะเริ่มไปที่ ตรงขอบในแล้ว ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์ละ ต้องเบาหน่อย เอ้า เฮียเอาไง โทรศัพท์เฮีย
รับอยู่ครับ
รับไหม
ครับ
แป๊บหนึ่งนะ เฮียอยู่เฉย ก็กลับมาต่อกันครับ สายสำคัญเฮียแกมีโทรศัพท์2เครื่องครับ เครื่องหนึ่งไว้กับลูกค้า เครื่องหนึ่งไว้กับญาติพี่น้องมา ตอนนี้เราก็เริ่มที่จะแซะด้านในนะ มองเห็นกันไหม จริงๆก็อยากให้มองเห็นนะ ก็จะเห็นเลยว่าเราใช้วิธีแซะแล้วงัด สำหรับขี้หูเฮียนี่จะเป็นขี้หูบางๆและเป็นไขไปเกาะ เนื่องจากพฤติกรรมที่ใช้คอตตอนบัด ไปปั่นแล้วก็ปั่นแบบอัดๆเลยนะครับ นั้นพอเวลาแซะออกมาได้เฮียจะโล่งและเบามาก ตัวเฮียเองก็ไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะมาเชียงราย นานๆก็จะขี่มอไซค์เล่นจาก ที่ เชียงอำเภอฝางมาที่นี่ที วันนี้ก็เอามอไซค์มาด้วยโอเค เฮียเลิกขี่ฮาร์เลย์แล้วแต่เฮียมาขี่แบบBM แบบคล้ายๆกึ่งเอนดูโรแล้วก็โอ้แต่รถใหญ่มาก ผมขึ้นไปนี่ขาอย่างแยะไม่ถึงพื้นนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวแซะนะครับ เพราะว่า มันบางแล้วก็ต้องการ ปลายที่มันนิ่มๆแล้วก็งัดออกมาให้ได้ มาอีกอันแล้วครับเฮียเอาไง รับไหม
รับเลยรับเลย
แป๊บหนึ่งนะครับใกล้จะดึงออกแล้วก็กลับมา ทำงานที่ค้างต่อนะครับ ตอนนี้ก็โอ้ต้องเริ่มที่แซะใหม่ครับ ตอนนี้ใกล้แก้วหูไปแล้วแล้วเหลืออีกนิดหนึ่งก็จะถึงขอบ แก้วหูแล้ว ก็งัดไปออกครับ ขอบแก้วหูก็ออกแล้ว ส่วนที่เล็กที่สุดติดขอบออกจบ เราใช้วิธีแซะแล้วก็ค่อยๆงัดเอานะครับ ตรงไหนที่มันบางเดี๋ยวเราจะใช้อันเล็กลง เดี๋ยวผมจะคีบให้ดูก่อนครับตัวที่แซะมาแล้วเฮียโล่งหู แล้วเฮียบอกว่ากำลังมันและโทรศัพท์ก็มา เนี่ยโทรศัพท์ลูกโทรศัพท์หลานทั้งนั้นนี่ อ่ะเนี่ยเฮีย ที่มันติดขอบอะ
อืมอืม
ขนาดนี้ถ้าเทียบกับคนอื่นถือว่าเล็กนะครับแต่สำหรับเฮียเนี่ยโคตรใหญ่ เพราะว่า มันไปติดที่ขอบหูแล้วเฮียรำคาญมาก อันนี้เราต้องใช้อันเล็กลงแล้วก็แซะแล้วก็ติดออกมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ไง คนที่มีขี้หูลักษณะเนี้ยมันจะรำคาญแล้วก็ จะใช้คำว่าอะไรดีอะ มันโคตรคันอ่ะแล้วก็ พวกนี้ก็จะจบด้วยการใช้คอตตอนบัดอย่างเมามัน สุดท้ายก็ตามด้วยการ ควบแน่นของตัวไขมันแล้วก็ น่าจะเจ็บกันด้วยครับ โอเค มุมข้างบนไม่มีครับ ดูเหมือนจะหมด แล้ว หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำยาแล้วก็เกาเล่นกันเลยนะครับ เราจะใส่น้ำยาเข้าไป เราก็ใส่น้ำยาเข้าไปแล้ว เราก็จะเอา ที่เกาอันกลมๆใหญ่ๆนี่นะครับ ผมชอบพูดแบบคำเมืองก็ที่คุขี้หู เคาะขี้หู เคาะหูคุหูเงี้ยประมาณเนี้ยแหละครับ พอใกล้ๆขอบแก้วหูต้องช้าลงนะครับโอเค แล้วก็ ไม่ได้ลดความมันลงไปนะครับ ก็ยังสนุกเพลิดเพลินอยู่โอเค ใช่ เราค่อยๆทำค่อยๆทำ ใช่ไหมโอเค ใช่ ตอนนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆใช่ไหม ก็ค่อยๆครับค่อยๆโอเค ใช่ ก็ทำจนไป ที่คิดว่าเขาละลายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะใช้สำลีแล้วนะ ตอนนี้ก็เพลิดเพลินและมันมาก โอ้ พูดถึงเรื่องเมื่อวานไปดูบอลเชียงรายเปิดบ้านเจอกับชลบุรี ครึ่งแรกนี่เชียงรายเล่นอย่างกับพระเอกเลยนะครับ ครึ่งหลังนี่เล่นเป็นพระรองเลยอะ เพราะว่าโดนไล่ตีเสมอแล้วก็ชลบุรีมีโอกาสแซงถึง2ครั้งแต่ว่า ประตูที่ได้เกิดจากการล้ำหน้าเมื่อดูจาก VAR แล้วก็ล้ำหน้าทั้ง2ลูก ซึ่งสาเหตุมันมาจากหนึ่งเลยนะครับเรื่องการแก้เกมก่อน ครึ่งแรกนี่เขายังแก้เกมเชียงรายไม่ได้แล้วเชียงรายก็โหมบุกหนักหลังจากได้ประตูแรกก็พยายามจะเอาประตูที่2แล้วมันไม่ได้ พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ย ตัวโค้ชโดยเฉพาะสะสมพบประเสริฐเนี่ยโค้ชเตี้ยเนี่ย ก็เปลี่ยนแท็กติกเล็กน้อยโดยเฉพาะด้วยตัวกองกลางและก็ริมเส้น ผลปรากฏว่าเขาเปลี่ยนแท็กติกโดยเปลี่ยนตัวผู้เล่นแค่2ตัว3ตัว แต่สามารถขึงเกม ทำให้เชียงรายเนี่ยต้องไปตั้งรับแล้วก็ต้องใช้คำว่าโงหัวไม่ขึ้น ประกอบกับเชียงรายเองก็เปลี่ยนผู้เล่นเพื่อที่จะลงไปสู้ แล้วก็พักผู้เล่นบางส่วน คือผมจะใช้คำว่าอะไรเดียหลังจากโดนยิงประตูตีเสมอแล้วก็พยายามจะสู้แล้วก็พักผู้เล่นบางส่วน แต่กลับเป็นว่า ผู้เล่นที่ลงมาไม่ได้ทำเหมือนที่ผู้เล่นชลบุรีทำ ก็คือชลบุรีเนี่ยเปลี่ยนเกมมาแล้วเกมดีขึ้นเปลี่ยนผู้เล่นลงมาแล้วเกมดีขึ้น แต่เชียงราย เปลี่ยนผู้เล่นลงมาแล้วเกมแย่ลง แย่ลงแบบเปรียบเทียบเห็นได้ชัดเลยก็คือ เปลี่ยนเอากองหน้าทั้ง จีมิน แล้วก็ตัว อีกคนเบอร์17ไอเศรษฐสิทธิ์เนี่ย สองคนนี้มีความเร็วไปกับบอลได้ทั้งคู่แต่ว่าถูกเปลี่ยนออกผลปรากฏพอถูกเปลี่ยนออกปุ๊บก็กลายเป็นว่า เอากองหน้าเบอร์9กับเอากองหน้าเบอร์16เบอร์9นี่เป็นบราซิเลียนเบอร์16นี่ก็คืออัครวินสองคนเนี้ยตัวสูงใหญ่ครับแต่ว่า ข้อเสียก็คือช้าจับบอลห่างตัว พาสบอลไม่ค่อยได้ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็คงต้องปรับปรุงและแก้ไขกันต่อไปครับ ส่วนนักเตะที่ทุ่มเทที่สุดในเกมนี้นี่ก็มีอยู่2คน หมายถึงผมเห็นวิ่งจนแบบ ลิ้นห้อยกันเลยนะก็คือตัวฟิลิเป้กับศิวกร โดยเฉพาะศิวกรนี่เล่นทั้งเกมลุกเกมรับวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วก็เชื่อมเกมตลอด เป็น playmaker ที่ปิดทองหน้าพระเลยครับไม่ใช่หลังพระ เพราะเห็นแล้วเขาเล่นเป็นหัวใจของทีมเลยครับแต่ว่า อุปสรรคมันก็เยอะครับจะเล่น one man show นี่ลำบากหน่อยครับ ในสถานการณ์แบบนี้พูดง่ายๆเลยยากยากมากๆ ตอนนี้สำลีผมเน้นไปที่ตรงขอบแก้วหูอย่างเดียวเลยนะครับ ทำปลายเรียวแหลมเล็กแล้วก็ปั่นไปที่ดวงด้านในอย่างเดียว ก็ จะเพลิดเพลินในระดับหนึ่งเลยครับ จริงๆเพลินมากๆครับ โอ้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ จะพูดไงดีอะ คือวันที่ผมเมื่อวานที่แข่งเนี่ยคือวันเสาร์ที่5วันนี้คือวันที่6นะครับ และเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องบันทึกเทปเรื่องหมูก่อนเกมแล้วก็ผมก็นั่งดู เกมที่บุรีรัมย์เนี่ยชนะเนี่ยโอ้แล้วแบบมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะ กำลังนึกอยู่ว่าจะพูดยังไงดีเพราะว่าบุรีรัมย์จะเปิดบ้านพบกับเชียงรายวันพุธที่9เนี่ย แล้วก็ด้วยสภาพทีมตอนนี้ด้วยสภาพความฟิตด้วย ตัวนักเตะเนี่ยต้องยอมรับนะครับเพราะว่าเชียงรายไม่ใช่ทีมใหญ่ครับ เหมือนทีมใหญ่แต่ไม่ใช่ทีมใหญ่อะครับ พอผู้เล่นตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ายังห่างชั้น แล้วไม่สามารถทดแทนกันได้ ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบแล้วครับ พอถึงจุดหนึ่งก็ต้องเปลี่ยน แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนกันยังไงนะครับเปลี่ยนแปลงยังไงเพราะว่าทีมที่จะเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเนี่ย นอกจากจะมีเงิน แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนอกจากเงินลงมาก็คือบุคลากรครับ การสร้างบุคลากรทีมทีมหนึ่งจะ ประสบความสำเร็จได้นอกจากเงินแล้วก็ต้องมีบุคลากรเนี่ยครับ ตัวบุคลากรเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมจะใช้ยังไงอะ คือคุณจะจ่ายเงินน้อยแล้วเอาบุคลากรที่ดีมาเนี่ยยาก ไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหน หน่วยงานใด หรือว่าประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้าต้องการพัฒนานะผมพูดในรวมๆเลยนะ หรือว่าครอบครัวเราต้องการที่จะพัฒนาถ้าคนในครอบครัวคนในบริษัทหรือคนในประเทศหรือว่าคนในหน่วยงานนั้นๆเนี่ย ไม่มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถจริงๆมาทำงานเนี่ยมัน ยากที่จะพัฒนาเพียงแต่ว่า จะอยู่ได้ไปเรื่อยๆไม่ตกต่ำไปกว่านี้ก็หรูแล้วล่ะครับ อันทีมเชียงรายก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็คือ ได้แต่ทรงครับพัฒนาขึ้นยังยากอยู่ แต่ว่าไม่ถึงกับสุด ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ตกต่ำนะครับแต่ว่าทีมอื่นเขาพัฒนาขึ้นไป แล้วก็งบประมาณในการทำทีมต่อปีต่อเดือนเนี่ยเราลดลงลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับหลังจากที่ มีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนู้นกันนะครับ ข้างนี้โล่งหมดแล้ว สบายแล้วนะเฮีย เรากลับมาหูข้างขวาครับ ไหนๆก็พูดเรื่องฟุตบอลเชียงรายแล้ว ก็ ขอพูด เรื่องฟุตบอล ที่กำลังจะถึงก็คือฟุตบอลโลกเนี่ยมีหลายคนถามว่า ถามจริงๆหลังจากฟุตบอลโลกเที่ยวนี้แล้วโอกาสที่จะไปฟุตบอลโลกครั้งหน้ามีไหมเพราะว่ากาตาร์จะเริ่ม บอลโลกวันที่20พฤศจิกายนนี้นะครับ มีโอกาสไหมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเขารับทีมเพิ่มอะไรเพิ่ม ผมก็พูดได้นะตรงนี้เลยนะครับถ้าดูจากทีมตอนนี้แล้วก็ดูจากเยาวชนที่เรามี ที่อายุ 20-23 แล้วที่ เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วก็เทียบกับ ทีมระดับเอเชียไม่ว่าจะเป็น ญี่ปุ่นเกาหลีซาอุหรือว่าทีมทางตะวันออกกลางโดยเฉพาะทีมที่เป็นรัสเซียแตกทัพพวกลงด้วยกีสถานเนี่ยคาซัคสถานกีสถานหรืออะไรพวกนี้ ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าคนพวกนี้เขา บุคลากรความสามารถความแข็งแกร่งเนี่ยของกล้ามเนื้อแล้วก็ ทักษะ ในเชิงฟุตบอลความเป็นฟุตบอลพื้นฟุตบอลเนี่ยเขาสูงกว่าเรา แล้วก็ความเป็นมืออาชีพเขาสูงกว่าเราของเราที่จะไปสู้เขาได้เทียบเขาได้ นะตอนนี้ก็มีอยู่แค่2ตัว3ตัว 1ก็คือธีราทรบุญมาทัน2ก็คือ ชนาธิปสงกสินแล้วก็3ก็คือสุประโชค ไม่ใช่ ใช่สุประโชคสารชาติตอนนี้ที่ไปเล่นอยู่ที่โกเบอะไรนั่นน่ะ ซึ่ง ทั้ง3คนนี้ก็2คนเล่นอยู่ในญี่ปุ่นอีกคนก็คือตัวธีราทรกลับมาเล่นเมืองไทยครับได้เงินเดือนเท่ากันแต่ว่า อยู่ที่เมืองไทยเซ็นสัญญา3ปีขณะที่ถ้าไปอยู่ญี่ปุ่นเซ็นสัญญาแค่ปีเดียวธีราทรก็เลยตัดสินใจมาเล่นให้บุรีรัมย์แล้วก็รับเงินแบบ3ปีดีกว่า ค่าตัวธีราทรนี่ก็ไม่รู้ว่าได้เปิดเผยกันไหมแต่ว่าคาดเดากันว่าราวๆนะราวๆที่ผมดูนะครับว่าเป็นตัวระดับท็อประดับเอเชียอย่างนี้ถ้าเตะในเมืองไทยเนี่ย ต่อเดือนเนี่ยต้องจ่ายให้ธีราทรอย่างน้อย 1,200,000 บาทผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่า นี่ยังไม่รวมว่าชนะแล้วจะได้อีกกี่บาท เสมอแล้วได้กี่บาทต่อเกมนะครับ แล้วมันจะมีแมตช์เล่นในบ้านแมตช์ไปเยือนถ้ายิงประตูได้ก็จะได้เพิ่มไหมถ้าแอสซิสต์ได้ก็จะได้เพิ่มไหม ทั้งสิ่งที่จะเห็นเนี่ยก็คือการลุกจากด้านข้างริมเส้นเนี่ย โดยเฉพาะการเปิดบอลทางด้านซ้ายด้วยเท้าซ้ายของธีราทรเนี่ย มันเป็นอะไรที่งดงามผมจะใช้คำว่าไงอ่ะ มันเหมือนสั่งได้จับวางเหมือนมีรีโมทอ่ะ แม่นยำรวดเร็ว บอลเขาเนี่ยเป็นบอลไม่ได้โด่งไม่ได้สูงนะครับแต่ว่า เป็นบอลที่พุ่งแรงแล้วก็โค้งเข้าหาตัวผู้เล่น ถ้าผู้เล่นอยากที่คือหนี คือถ้าเขาโยนตัดหลังแบ็คเนี่ยมันก็จะผ่านกองหลัง แต่ไม่ถึงมือประตูมันก็จะโค้งเข้าหาตัวกองหน้าเขาที่วิ่งเข้ามาชาร์จหน้าประตู นั้นพอเปิดบอลจากริมเส้นเนี่ยธีราทรแบบมีความเก่งกาจมาก ขณะเดียวกันธีราทรนี้ก็สามารถเคลื่อนตัวเข้ามาเล่นในตำแหน่ง กองกลางตัวรับผสมลุกทางด้านซ้ายก็ได้ด้านขวาก็ได้ แล้วการจ่ายบอลตัดหลังแบ็คไม่ว่าจะเป็นลูกเลียดลูกโด่งหรือลูกกระแทกที่ จะใช้คำว่าลักษณะแบบ50 เมตรเนี่ยเขาก็แทก ด้วยลูกแปรเร็วแรงเลียบไปกับพื้นเนี่ยความเร็วไม่ตกอะครับ นั่นหมายถึงว่าธีราทรมีความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อมากซึ่ง ไอ้ความแข็งแกร่งตรงนี้ครับ มันมีกันไม่กี่คนนะครับในไทยลีก แต่สิ่งที่ธีราทรพิสูจน์แล้วก็คือความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อเขาแข็งมาจนถึงเขาอายุขนาดนี้30แล้ว เขายังเล่นในระดับท็อปของเอเชียได้อยู่เนี่ยก็โคตรเจ๋งอ่ะ ส่วนชนาธิปนี่ก็เริ่มมีปัญหาเจ็บแล้วก็ตอนนี้กลับมาเขาก็ต้องรอดูกันอีกที แต่ก็ทั้งสองคนก็มีสภาพร่างกายที่